าเหตุหลักๆที่นักการเมืองบริหารประเทศไม่ได้เพราะอะไร เพราะขาดความรู้ ขาดความสามารถ ขาดวิสัยทัศน์ อาศัยคนรวย มีเงินเส้นใหญ่ ก็สามารถเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้ โดยมีคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ มีแต่เพียงนักโกงเมืองนะนักเลือกตั้ง เข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้นสวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะฮะทักษิณก็มีการไปโชว์วิสัยทัศน์นะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเรื่องของการลงทุนก็มีเจ้าสัวต่างๆเดินไปเป็นจำนวนมากสนับสนุน
That Pheu Thai Party has been promised to make Thailand as the hub on blockchain and cryptocurrency. And now after President Trump announced that he is supporting cryptocurrency, so Thailand is not very far away. So we can catch up and we will prepare. And including we plan to have sandbox in Phuket to accept crypto money, cryptocurrency. And also we will plan to do the stable coin with government bond back. So this is going to happen in next 2, 3 months. And Minister of Finance is preparing on that. And besides that, we will probably have to, and the government also <coughs> have SEC to amend some regulation to accept the digital asset. So this is we paved the way for Thailand to be on par with international on the blockchain, cryptocurrency, and digital economy. We working on digital wallet, which is we paved the way to assign the digital ID to our Thai citizen. And also we will build our own national blockchain So this is should be by, you can see this happen in by this year. Elaborate on what happening now in Thailand. After I came back, I've been talking with so many people that want to invest in Thailand, especially in data center, in AI, cloud. And we think that we can have a lot of investment on data center. But data center is compared like a crude oil. If you don't have AI, you don't have refinery. So it's no use. And it's consumed a lot of electricity. Therefore, everyone that come here, they keep asking about clean energy and cheap energy. So we plan Thailand, we plan to bring the cost of electricity from 11 cents down to 8 cents by, we will try to do it by next year. But it's quite difficult, but we'll try. We'll try. If we can, we want to be competitive in this, the race for AI. So you need to have more clean energy and not too expensive.
ถ้ากปช.มีมตินะครับให้คำนวณต้นทุนใหม่ ตามความจริงคนที่คุ้มทุนไปแล้วอ่ะก็พอแล้วสิคุณจะเอาอะไรหนักหนา ประชาชนเขาแบกรับอยู่อ่ะที่ผ่านมาเขาก็ช่วยคุณมาพอสมควรแล้วให้กิจการคุณเดินได้ คุณจะรวยอะไรไปกว่านี้ ก็เห็นชอบตำหนินายทุนก็เหลือเกินน่ะแต่พอจะถึงตัวนายทุนจริงๆกลับไม่ทำกัน นะ ตอนนั้นในฐานะที่ผมเป็นกรรมการกำกับกิจการด้านคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยผมคิดว่าแนวทางการต่อสู้แนวนี้อย่าละทิ้ง ต้องรักษาการต่อสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จ นะครับ17 สตางค์มีทางเป็นไปได้แล้วทำปุ๊บลดได้ทันที จะลดไปเรื่อยๆถ้าครบถ้วนทั้งหมดก็จะได้17 สตางค์ ปีละ 33,000 ล้านที่ประชาชนจ่ายโดยที่ไม่ควรจะจ่าย ถ้าจ่ายที่ควรจ่ายประชาชนต้องจ่ายนะห้ามบ่นเพราะไฟเราใช้จริง นะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยผมว่านายทุนได้ไปพอสมควรแล้ว นะครับก็ลองมีมติเลยครับ จะบอกปรับอัตราไม่ได้ก็ถามว่าแล้ว adder ไปเป็น feed-in tariff ได้ไง แล้วมีที่ไหนเขาเซ็นสัญญากันเป็นสัญญาชั่วฟ้าดินสลาย มีที่ไหนโลกใบนี้ก็มีที่ประเทศไทยเนี่ยแหละส่วนใครทำเนี่ยท่านก็ต้องไปไล่เบี้ยเอา ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยถูกบังคับเก็บค่าไฟอย่างไม่เป็นธรรมอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะไม่ผูกพันกับบอร์ดนะเดี๋ยวบอร์ดท่านจะมาเดือดร้อนเพราะผม ก็คือขอให้กพช.มีมตินะครับว่าค่าไฟใดเนี่ยที่ไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงตามมาตรา 65 วรรค 1และผู้ประกอบกิจการนั้นได้คืนทุน และมีผลกำไรพอสมควรแล้ว นะก็ให้ ปรับราคารับซื้อเนี่ย ตามต้นทุนที่แท้จริง สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงข้อหลักการมาเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู นะแล้วก็ให้กกพ.เนี่ยดำเนินการ เพราะแต่ละรายเนี่ยจะมีต้นทุนที่ ระยะเวลามันต่างกันนะการคืนทุนมันก็จะต่างกันถ้าหลักการมาอย่างเงี้ยเวลาเขาขอเปลี่ยนอุปกรณ์นะ หรือขอต่อสัญญาผมจะบอกให้สัญญาใหม่นี้ราคานี้นะเพราะของคุณครบแล้ว แผงคุณเปลี่ยนไปกี่รอบแล้วอินเวอร์เตอร์คุณเปลี่ยนไปตั้งกี่รอบแล้วพอแล้ว
ก็คือต่างประเทศก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนว่าเป็นสัญญา25 ปีหลังจากนั้นก็ค่อยมาคำนวณใหม่
ก็มาคำนวณต้นทุนใหม่ไง ทั่วโลกใช้อย่างนี้แต่มีไอ้เนี่ยเป็นสัญญาทาสนะครับอันนี้ผมว่าไม่มีที่ไหนเขาทำอ่ะแต่ว่าถ้าทำไปแล้วนะ เราก็แก้ไขซะ อย่าสืบทอดความผิดพลาดไปเรื่อยๆแล้วใช้คำว่าไม่ได้อย่างเดียว จริงอย่าเอาใจช่วยท่านตีอย่าไป เชื่อคนที่แบบพอบอกจะแก้ปุ๊บก็พาท่านเข้ารกเข้าพงไป นะเพื่อให้ดูว่ามันทำไม่ได้ จริงทำได้ท่านอย่าไปเชื่อคนพวกนี้ สัญญาเนี่ย จะไปทำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดได้ไหม นักกฎหมายช่วยไปดูให้หน่อย อย่าไปยกเลิกสัญญานะถ้ายกสัญญาทำไม่ได้ ก็สัญญามันไม่ชอบด้วยกฎหมายอ่ะบางเรื่องอ่ะคุณไปกำหนดราคาอย่างนั้นได้ยังไงก็กฎหมายบอกว่าต้องคำนวณต้นทุนสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง แต่คุณไปเอาต้นทุนที่เว่อร์มาเนี่ยแล้วก็เอาเปรียบประชาชนน่ะ แล้วประชาชนไม่ได้คนทำสัญญานะรัฐไปทำสัญญากับเอกชนกับนายทุนแล้วมาบังคับเก็บกับประชาชนผมถามว่าประชาชนได้รับความเป็นธรรมไหม แล้วประชาชนไปเถียงกับนายทุนได้ไหมไม่ได้ก็รัฐเป็นคน เป็น enhanced single buyer รัฐเป็นคนรับซื้อไฟเจ้าเดียวไง แล้วจะซื้อแพงมาก็บังคับประชาชนจ่ายค่าไฟแพงๆผมว่าไม่เป็นธรรมอ่ะ รัฐจะต้องปกป้องผลประโยชน์ประชาชนนะ หลักกฎหมายปกครองก็มีอยู่แล้วว่าผลประโยชน์ของ มหาชนน่ะ อยู่เหนือผลประโยชน์ของเอกชน
ที่ทักษิณ <coughs> พูดเรื่องลดค่าไฟ เพราะทักษิณรู้ดีว่าคนไทยเราส่วนใหญ่ซื้อได้ ลดค่าไฟ3.70 บาทมาพูดตอนหาเสียงเลือกตั้งอบจ.
คนก็หลงเชื่อ คิดว่าทำได้จริง ทักษิณหวังผลคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ต้องรู้ไว้ทันนักการเมืองมั่ง เพราะคนไทยเราเชื่อหาย ที่เป็นปัญหาทุกวันนี้เพราะคนไทยเราเชื่อนักการเมืองทำให้แตกแยกกัน ลด <coughs> ค่าไฟเหลือ3.70 บาทเพราะต้องการคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.และที่ผ่านมาพ่อท่ามเคยลดจริงไหมค่าไฟค่าน้ำมัน เพราะว่าเห็นต้องเอาภาษีประชาชน ไปชดเชยทุกครั้ง แทนที่ว่าลดให้จริง <coughs> โดยไม่ต้องเอาภาษีประชาชนไป ช่วย ให้นายทุน รวยมหาศาลรวยขึ้นรวยขึ้น ถ้าลดให้จริงภาษีไม่ต้องเอาไปชดเชย เอาภาษีนั้นไปพัฒนาประเทศเรื่องการศึกษาเรื่องการพยาบาล โดยไม่ต้องเอาไปชดเชยให้นายทุนนี่ลดเพื่อชดเชยให้นายทุน ใครรวย คนไทยเราจะคิดได้ว่าทักษิณพูดเรื่องลดค่าไฟเพราะต้องการคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.เพราะทักษิณรู้ดีว่าคนไทยเราส่วนใหญ่ซื้อได้ และซื้อได้ง่ายที่สุดด้วยครับ
ในการพูดครั้งนี้สิ่งที่น่าสนใจทักษิณก็พูดถึงเงินดิจิทัลนะครับบอกว่าจะต้องเกิดขึ้นในปีนี้นะครับค่าไฟก็จะลดนะ 2.50 บาท นะฮะแล้วก็จะต้องเกิดขึ้นให้ได้ทักษิณก็ฟุ้งว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นโน่นนี่นั่น นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่สื่อ ยังไม่ได้ชนนะได้มีการลงข่าวนี้ไปปรากฏว่าคอมเมนต์ด่าทักษิณยับเลยนะ ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียสื่อต่างๆที่มีการลงเรื่องของทักษิณนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจว่าจะแก้โน่นนี่นั่นมาทักษิณก็บอกปัญหาหลักๆเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2540 นะฮะต่อไปต้องแก้หลังคาบ้านไม่ใช่แก้ไม่ได้ต้องไปแก้หลังคาบ้านก่อนนะฮะ จนถึงขณะนี้ยังคงแก้ไม่ได้ ก่อนหน้านั้นลูกทักษิณนะครับบอกว่าเมื่อเพื่อไทยเข้ามาบริหารเนี่ยค่าน้ำค่าไฟนะครับจะลดทันทีค่าครองชีพจะเพิ่มสูงขึ้น มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เจ้าของธุรกิจต่างๆต่างโวยวายฮะ ธุรกิจกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง <coughs> ธุรกิจกำลังย่ำแย่อย่างต่อเนื่องและย่ำแย่หนักมาก นะครับในขณะที่ร้านค้าต่างๆปิดกิจการเป็นแถวนะครับผู้ประกอบการโดยเฉพาะรถ10ล้อตอนนี้60%นะต้องโดนยึด นะบริษัทไฟแนนซ์เดือดร้อนกันนะราคารถตอนนี้ก็ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับ หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนตลอดนะไม่ใช่เฉพาะฝั่งของทักษิณเข้ามาบริหารอย่างเดียวนะ ถ้าลองย้อนดูสิฮะ ที่บริหารอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐามาจนถึงอุ๊งอิ๊งเนี่ย มีทั้ง พรรคของพลเอกประยุทธ์ พรรคของทักษิณที่ผ่านมาก็มีพรรคของลุงป้อมด้วย พรรคของภูมิใจไทยด้วย นะครับ พรรคของชาติไทยพัฒนาด้วยลูกบรรหารด้วยนะเข้าบริหารร่วมกันหมด หุ้นส่วนสังเกตไหมฮะจนถึงวันนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้นักการเมืองไม่สามารถที่จะบริหารประเทศได้ สาเหตุหลักๆที่นักการเมืองบริหารประเทศไม่ได้เพราะอะไร เพราะขาดความรู้ขาดความสามารถ ขาดวิสัยทัศน์ อาศัยคนรวย มีเงินเส้นใหญ่ ก็สามารถเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้โดย มีคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ มีแต่เพียงนักโกงเมือง นะนักเลือกตั้ง เข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้น นะครับ และ ระยะเวลาเกือบ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คงเป็นบทพิสูจน์นะ ที่กลุ่มเสื้อแดงพูดอยู่เสมอว่า ทักษิณเข้ามาเศรษฐกิจจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นโตวันโตคืน ลูกก็บอกมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ก็คงเห็นชัดเจน นะครับแต่ที่อึ้งมากกว่าคือ ทักษิณพูดเรื่องของค่าไฟฟ้าเนี่ย จะลดลง1 บาท 2 บาทพูดมาเกือบปีแล้วนะ จนถึงวันนี้ทักษิณก็ยังทำไม่สำเร็จ นะครับบอกเศรษฐกิจจะดีขึ้นนู่นฮะจะเลื่อนไปปี 70นะเศรษฐกิจยังดีให้เลือกพวกเขากลับมาอีกรอบเศรษฐกิจมันถึงจะดีขึ้น หุ้นส่วนเชื่อว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมฮะและทักษิณมาบริหารแบบนี้เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งทางตรงและทางอ้อม จะพูดถึงในสภาก็ไม่ยอมให้พูดถึงต้องบอกว่าพูดถึงคนคนนั้นสรทคือเสือกทุกเรื่อง นะฮะ นั่นคือสิ่งที่ เขาต้องการ นะครับเป็นบุคคลเทวดาคุกก็ไม่ต้องติดนะพูดถึงในสภาก็ไม่ได้ นะแล้วก็ขู่ ไปถึงเจ้าของพรรคตัวจริงคือธนาธรไปคุยกันหรือยังนะ นั่นคือวิธีการของเขา นะครับ ว่าง่ายๆสิ่งที่เขากำลังเดินไปตอนนี้ นะหุ้นส่วนคิดยังไงสำหรับผมเนี่ยอึ้งนะบอกค่าไฟจะ2.50 บาท พูดมาแบบนี้เกือบปีแล้วทำไม่ได้ให้คนของตัวเองเข้ามาบริหารแล้วเกือบ2 ปีแล้วก็ยังทำไม่ได้หุ้นส่วนยังมั่นใจว่าทักษิณจะทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันบากบันก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ลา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  อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผา สุขถาวร